เฮ็ดหยัง
ถ่ายรูป มากินข้าวนำกัน มื้อนี้บรรยากาศแบบสวนข่า
สวนข่า คนมีข่า
ข่าอ่อนนะ ไม่ใช่ขาอ่อนนะ
<laughs> ขาก็อ่อนเหมือนกัน
ข่าอ่อน แต่ขาก็เริ่มอ่อนแล้วแหละตอนนี้
ได้หยังกินข้าวคะ
กำลังกินข้าวเช้า หลังจากที่เฮามาบำรุงข่า
บำรุงข่า
เอาฝุ่นมาใส่ข่า เอาเฟืองมาใส่ข่า มื้อนี้ นี่ค่ะ ป่นกุ้ง ป่นกุ้ง ฝีมือเชฟมุก ชิมเบิ่ง ป่นกุ้ง
ใส่บักกอก ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง
อร่อย
ชมกินปะเนี่ย
แซ่บ ป่นกุ้งยังคือหวานแท้
เอาบักกอกไหม เห็นไข่วะนั่น
เอาบ่
มีไข่หนึ่งฟอง
อันนี้ดักแด้ ดักแด้ โอ้ยไง แซ่บ ขวดดักแด้
อันนี้อิหยังคะ
อันนี้เกิดการผิดพลาด
การผิดพลาด
ลืมเอาถ้วยมา ก็เลยแบ่งใส่ฝากิน
กินอยู่ทุ่งนากันจังซี่ล่ะพี่น้อง อยู่สวน
อันอิหยังวะ อัน
อ่อมไก่
อ่อมไก่
ใส่ผักเยอะๆ
เอามา
ที่สวนมีผัก
ผักจากสวนยายไหม
ยายไหมอยู่ข้างหลัง แบ็คกราวด์ แบ็คกราวด์ข้างหลัง
เอาไปให้กิน
ก็ในหอยาม
ยายไหมเราถักกินพร้อม
ยังไม่ถึงยาม
กันหนู มันไม่ใช่ยามของเรา ป๊าด
เราบ่แม่นยามแล้วอะ เราเป็นคนสวน แซ่บบ่คะ
แซ่บทุกอย่าง
มีของหวานนำเด้
เอาไว้บ่
ของหวานก็มี หยังคือเหลืองๆ หั่น
ฟักทอง
อ๋อ บวด
บวด
ฟักทอง
บวดฟักทองนะคะ แต่ว่าบ่มีแนวงาน เพราะว่าเขาช่วงนี้โควิด เขาบ่ให้มีหมอลำ
นิมนต์พระแล้วก็บ่มา
กินง่ายๆ ค่ะ แต่ก็ต้องกินได้ยามมื้อเช้า
อาหารเช้ามีประโยชน์
อันนี้เป็นอีกสวนหนึ่ง สวนนั้นปลูกผัก สวนนี้ปลูกข่ากับตะไคร้กับบักพริก
บรรยากาศสวนนะคะ
มีบักพริกกำลังลงเมื่อวานนะ แล้วก็มีข่า แล้วก็มีตะไคร้
ข้างหลังก็จะเป็นมะม่วง ใกล้แล้ว ใกล้ได้กินแล้ว
ม่วง ม่วงฟ้าลั่นกับบักม่วงเขียวเสวย
ฟ้าลั่น ฝั่งนั้นก็จะเป็นป่ากล้วย
ป่ากล้วย มันได้เอาหญ้าออกอยู่
กล้วย กล้วยกำลังเป็นหน่วย เล้าไก่ นี่ก็จะเป็นเล้าไก่
เล้าไก่สมัยแต่กี้แต่ก่อน ซุมื้อนี้เป็นโรงเรือนเก็บอุปกรณ์
อันนั้นเป็นไก่ อันนี้เป็นหมวย
แซ่บแฮง เขาก็เรียกคือก็แซ่บ อ่อมไก่ก็แซ่บ
เกิดอุบัติเหตุ ลืมถ้วย ลืมผัก ผักแกล้ม
เอาค่ะ
พี่น้องก็หลายเนาะ มันอยากกิน
แซ่บๆ นำกัน บรรยากาศแบบชมสวนผัก
เปลี่ยนบรรยากาศข้าวนอกบ้าน
กินข้าวนอกบ้านเด้ คนเฮาต้องหาแบบบรรยากาศในการใช้ชีวิต หาโอกาสกินข้าวนอกบ้าน นี่แหละ กินข้าวนอกบ้าน
ก่อนจบคลิป ความสุขคืออะไรคะ
ความสุขคือความที่มันไม่ดิบอะ
<laughs>
มันบ่ดิบ มันก็สุกเท่านั้นล่ะ
แต่มันดิบเหรอ
มันก็บ่สุก ความสุขมันแล้วแต่ไผจะนิยามแหม
ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
บางคนสุขที่ได้กิน บางคนสุขที่ได้เที่ยว บางคนสุขที่มีเงิน บางคนสุขที่อาจจะไม่มีมากมาย แต่ว่าก็สุข
ไปเห็น
ในแบบของเรา
เขาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ แล้วเขาก็โพสต์ แล้วเขาก็ว่าเขามีความสุข ก็ไปว่าเขาบ่ได้เด้
สุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เพราะเฮาบ่ฮู้พื้นฐานการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันต่างกัน ที่มาที่ไป และความต้องการพื้นฐานในชีวิตแต่ละคนมันไม่ได้เท่ากัน ไม่ได้เหมือนกัน ความสุขของแต่ละคนก็เลยบ่คือกัน เพราะฉะนั้นมันก็บอกบ่ได้ มันแล้วแต่ไผสินิยาม
สุขใครสุขมัน
สุขไผสุขมันอีหลี